พามาชมไร่กันครับหลังจากน่าจะปีกว่าได้ ไม่ได้เข้ามาดูเลย สวัสดีครับวันนี้วันที่ 13 สิงหาคม 2566 เป็นแรมปีครับไม่ได้เข้ามาเยี่ยมไร่เลย มาวันนี้จะมาพา คุณมาชมกัน เรื่องหนังหน้าลอยครับ นี่ดูมันเล็กแบบเลย มันมีคนเข้ามาหรอแน่นอนเนี่ยรอบนี้ เริ่มจากนี่ปะเล็กๆที่ทำไว้ตอนแรกว่าจะเลี้ยงควายตรงนี้ โอ้โห ไม่รู้จะเดินไปทางไหนเลย พระเอกของไร่ก็คือก้ามปูต้นนี้เอง ยังคงใหญ่ถาวร ยังคงใหญ่โตเป็นไม้ประธานของไร่เรา มาครับ ไปยังบริเวณโคกกันอันนี้เป็นคันดินนี่ นี่เรียบร้อยแล้วนี่สะอาดสะอ้านน่ามองมากจริงๆ Welcome everyone ครับ to ไร่เราทำเองนักเลงพอ
ทำที่อะไร ปลูกอะไรเนี่ยปลูกกระถินนะ
ปกติ
ได้หรือปลูกกระถินนี่
นี่ครับเดินมาจนสุดทางตอนนี้ มีรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยแล้วเสาไฟฟ้าก็อยู่แค่ตรงนี้เอง มาสำรวจกันดีกว่า มีอะไรหลงเหลืออยู่บนโคกบ้าง เริ่มจากนู่นเลยซ้ายมือสุด น่าจะเป็นไผ่ อะไรไม่รู้เนี่ยแต่ใช้ประโยชน์ทางละใช้ลำ กอใหญ่มากรอดอยู่2กอ